แตกหมดแล้วนะครับ เราได้ respin นะครับผม
Wow.
อ่ะ โอ้โห คูณ2เอาเข้าไป คูณ3นะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น total win มาที่เท่าไหร่ครับผม total win ที่112 บาทนะครับผม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องน้อนหนอนเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้น้อนหนอนมาเล่นเกมอวกาศให้ดูกันนะครับ
Wow.
เรามาเริ่มกันเลยเหลือน้อนหนอนเนี่ยแอบเล่นไปแล้วเมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็แตกมาแล้วนะครับ น้อนหนอนมีทุนมาที่ 2,500 บาทนะครับผม แล้วก็ลงเบ็ดที่ 10 บาทนะครับผม เริ่มแรกมาก็ไม่มีอะไรนะครับเกมนี้น้าหนอนคิดว่าถ้าเราจะได้เกมฟรีหรือโบนัสแตกเนี่ย เราต้องเล่นแตกจนก้อนหินในกระดานเนี่ยแตกหมดนะครับผมเราถึงจะได้นะครับ อ่ะ ยังไงดีครับผม เรามีทุนมาที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท 2,500 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าน้องหนอนจะเกลือหรือเปล่านะครับ
Okay. Yeah.
ถ้าคลิปนี้เกลือจัดนะครับ อย่าว่าน้อนหนอนนะครับ เพราะว่าน้อนหนอนก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับ น้อนหนอนก็มีพลาดกันได้นะครับ ไม่มีใครได้ไปซะทุกคลิปนะครับ ถ้าน้อนหนอนได้ทุกคลิป น้อนหนอนแต่ทุกคลิปนะครับ น้อนหนอนไม่กลับมาทำคลิปแล้วครับ น้อนหนอนไปใช้ตังค์ให้สบายใจดีกว่าครับผม ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้น้องหนอนก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เกมนี้สำหรับเกมนี้น้องหนอนก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน น้องหนอนก็ไม่รู้ว่ามันแตกยังไง น้องหนอนก็ไม่รู้ว่า scatter มันมาจากไหนนะครับผม ยังงงอยู่เหมือนกันตอนที่น้องหนอนเล่นนะครับ อ่ะ เกมนี้น้องหนอนคิดว่าน้องหนอนจะเปลี่ยน bet สักนิดสักหน่อยแล้วก็เป็น bet ไปแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เอา bet สูงมาก เพราะว่าเราเล่นเกมนี้ไม่เป็นมีการเสี่ยงสูงมากว่าเราจะเกลือนะครับ <laughs> คลิปนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองหมุน auto กันดีกว่านะครับ น้องหนอนเลือกหมุน auto ที่ 30 รอบนะครับผม
Wow.
มาดิ โอ้โห มาดูกันนะครับว่าน้องหนอนเนี่ยหมุน 30 รอบแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่มา 6 บาท ถ้าเราแตกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วเราแตกรอบ2ซ้ำนะครับ ก้อนหินที่เหลือเนี่ยก็จะแตก แต่ว่าถ้าเราไม่แตกซ้ำเนี่ย ก้อนหินที่เราแตกไปรอบแรกนะครับ มันก็จะกลับคืนมานะครับ เนี่ยเห็นปะ แล้วถ้าเราไม่แตกปุ๊บมันก็จะกลับคืน งงมาก อ่ะ ยังไงดีครับผม ถ้าไม่แตกเนี่ยน้อนหนอนมีเรื่องเล่านะครับผม ถ้าไม่แตกน้อนหนอนมีเรื่องเล่า เดี๋ยวแล้วหนอนจะพานอกเรื่องนะครับ ถ้าไม่แตก เอาซิพอบอกจะพานอกเรื่องแตกให้กูเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะ โอ้โห เราแตกหมดแล้วนะครับ เราได้รีสปินนะครับผม อ่ะ โอ้โห คูณ2เอาเข้าไป คูณ3นะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น total win มาที่เท่าไหร่ครับผม total win ที่ 112 บาทนะครับผม ก็ถือว่าน้อยแล้วก็แตกแบบงงๆนะครับ น้อนๆก็งงเหมือนกันว่าทำไมแตกอะไรแบบนี้นะครับผม
Okay. Yeah.
อ่ะ เดี๋ยวน้อนหนอนเล่าเรื่องเพื่อนน้อนหนอนให้ฟังนะครับ ก็คือว่าเมื่อวันก่อนนะครับ พอน้อนหนอนเลิกงานใช่ไหม น้อนหนอนก็ไปไหนดี ไปแทงพูอ่ะ รู้จักไหมโต๊ะสนุกพู โต๊ะพูอะไรอย่างเงี้ย น้อนหนอนไปแทงพูใช่ไหม ก็ไปกันประมาณ 2 4 6 3 4 5 6 7 คน น้อนหนอนไปกันประมาณ 7 คน แล้วมันมีพวกก่อนมันมีร้านประจำที่น้อนหนอนไปชอบไปแทงพูอะไรเงี้ย มันเป็นร้านข้าว ไม่ใช่ร้านข้าวเลย เป็นร้านพวกร้านนั่งชิลอ่ะ มีกับข้าว มีเหล้าขาย มีข้าวขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโต๊ะพูอยู่กลางร้านอะไรอย่างเงี้ย น้อนหนอนก็ชอบไปแทงใช่ปะ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ มันมีพวกไหนก็ไม่รู้ไปแทง น้อนหนอนก็เลยบอกพี่เขาว่า เดี๋ยวรอเขาแทงเสร็จก็ได้อะไรเงี้ย แล้วคือแทงนานมาก แทงกันไปสอนกันไปอ่ะ งงปะ ก็เข้าใจแหละว่าแทงไม่เป็น แต่พอผู้ชาย2คนมาขอเล่นด้วยอะ แทงเป็นเฉยเลย งงมาก อะไรวะ แล้วพอเขาแบบว่าเหมือนแบบจะเลิกเล่นใช่ปะ น้องหนอนก็บอกพี่เจ้าของร้านเนาะว่าแบบ ถ้าเขาเลิกเล่นกันแล้วตั้งโต๊ะให้น้องหนอนเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้น้องหนอนก็เห็นว่ามันจ่ายตังค์แล้ว แล้วก็ลุกเดินไปที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย น้องหนอนก็เลยไปแทง ไปชวนพี่น้องหนอนไปแทงใช่ไหม ทีนี้เสร็จปุ๊บ มันก็เหมือนแบบมันจะแค่ย้ายของมันอะที่อยู่โต๊ะข้างนอกอะมาไว้ข้างใน เพื่อที่จะให้แบบว่าใกล้โต๊ะสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องหนอนอะ เสือกมาแทงก่อน แล้วตอนนั้นคือกินอิ่มกันหมดแล้วใช่ไหมปกติแล้วถ้าน้องหนอนจะแทงลงเนี่ยก็คือกินอิ่มมันก็คือแบบว่าจะไปแทงพูต่อเลย แล้วก็พอแบบแทงพูเหนื่อยปุ๊บก็กลับบ้านเช็คบิลเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นก็ <laughs> โชคร้ายน้องหนอนก็เล่นไปถึงตี 3เลยนะครับ อ่ะโอเค ไม่เกี่ยวกับที่ สล็อตแล้ว <laughs> เป็นเรื่องของน้องหนอนแล้วไม่เกี่ยวกับสล็อตแล้วงงมาก สล็อตก็เงียบเลยนะครับ เหมือนปล่อยให้เราเล่าเรื่องไม่มีขัดจังหวะมาเลยนะครับผม สงสัยคลิปนี้น้องหนอนเกลือนะครับทุกคน สงสัยคลิปนี้น้องหนอนเกลือ น้องหนอนเกลือนะครับทุกคน มันไม่แตกให้น้องหนอนเลยครับ น้องหนอนเหลือทุนแค่2,100เองครับผม คลิปนี้สงสัยน้องหนอนเกลือนะครับ น่าจะเกลือแหละ เกลือเลยแหละ อันนี้คือเกลือแบบเค็มมาก เค็มปี๋เลยน้องหนอนจะบอกให้ โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนี้น้องหนอนจะเลิกเล่นแล้วนะครับผม เพราะว่าน้องหนอนเหลือทุนที่ 2,087 บาทแล้วนะครับ น้องหนอนจะเลิกเล่นแล้วนะครับผม
Okay. Yeah.
อ่ะ เอาเข้าไป ขนาดบอกจะเลิกเล่นนะเนี่ย ยังไม่แตกให้เลย สงสัยคลิปนี้น้องหนอนจะเกลือนะครับผม ยังไงดี เกลือแหละดูออก งั้นน้องหนอนขอ พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้องหนอนก็รู้สึกว่าได้เล่าเรื่องของตัวเองมากกว่าในคลิปนะครับผม อ่ะน้องหนอนขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้น้องหนอนด้วยนะครับ ใครอยากให้น้องหนอนเล่นอะไรเม้นมาเลย วันนี้ขอตัวก่อนครับ